เอาล่ะครับ มาเริ่มเจาะลึกกันเลย วันนี้เรามีข้อมูลชิ้นหนึ่งที่ดูเผินๆ อาจจะธรรมดามาก เป็นภาพประกาศกิจกรรมในเพจ Facebook ชื่อ MCU TV Channel แต่พอได้ลองอ่านดูดีๆ แล้ว โห มันมีหลายมิติซ้อนกันอยู่จนน่าทึ่งเลยครับ ภารกิจของเราวันนี้เลยไม่ใช่แค่การมาอ่านประกาศให้ฟังเฉยๆ แต่เราจะมาแกะรอยกันดูว่าโพสต์ Facebook ธรรมดาธรรมดาโพสต์หนึ่งเนี่ย จะสามารถสะท้อนภาพใหญ่ของความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างศาสนา การศึกษา และก็สถาบันหลักของชาติในสังคมไทยยุคใหม่ได้ยังไงบ้าง มาลองสืบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ เพราะแค่เห็นภาพแรกก็มีจุดให้เราขบคิดได้หลายประเด็นแล้ว คือภาพรวมก็คือ โครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หรือมจร แต่รายละเอียดปลีกย่อยทั้งช่วงเวลาที่จัด คนที่เกี่ยวข้อง แล้วก็วัตถุประสงค์นี่แหละค่ะ ที่ทำให้เรื่องนี้ไม่ธรรมดา
ใช่เลยครับ ประเด็นแรกที่ผมเห็นแล้วต้องขยี้ตาก่อนเลยคือคนจัดครับ ในประกาศเขียนว่า โครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานของนิสิตคณะสังคมศาสตร์ เดี๋ยวสิครับ คณะสังคมศาสตร์จัดปฏิบัติธรรม
อืม
ปกติแล้วเรื่องแบบนี้ควรจะเป็นหน้าที่ของคณะพุทธศาสตร์โดยตรงใช่ไหมครับ มันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะ และนี่คือจุดที่สะท้อนภาพการศึกษาของสงฆ์ในยุคใหม่ได้ดีเลย คือมันไม่ใช่การแยกขาดระหว่างเรื่องทางธรรมกับทางโลกอีกต่อไปแล้ว การที่คณะสังคมศาสตร์ ซึ่งศึกษาเรื่องโครงสร้างสังคม พฤติกรรมมนุษย์ รัฐศาสตร์ มาจัดโครงการปฏิบัติธรรมเข้มข้นแบบนี้ มันคือความตั้งใจที่จะสร้างบัณฑิตที่เข้าใจมนุษย์อย่างรอบด้านจริง ๆ
หมายความว่าไม่ได้เก่งแค่ทฤษฎีสังคม แต่ต้องเข้าใจมิติภายในจิตใจของมนุษย์ด้วยว่างั้นเถอะ
ถูกต้องค่ะ ก็เหมือนกับว่าเขาอยากจะปั้นบัณฑิตที่ไม่ได้เก่งแค่เรื่องสังคม แต่เข้าใจเรื่องข้างในใจของคนด้วย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการแก้ปัญหาสังคมเลยนะ คือถ้าเราไม่เข้าใจกลไกทางจิตใจ ความทุกข์ ความอยากของมนุษย์ เราจะไปออกแบบนโยบาย หรือแก้ปัญหาสังคมให้ตรงจุดได้ยังไง มันคือการบูรณาการศาสตร์สมัยใหม่เข้ากับภูมิปัญญาดั้งเดิมของพุทธศาสนาอย่างแท้จริงค่ะ
เข้าใจเลย แล้วพอมาดูระยะเวลาจัดนี่ก็ยิ่งทึ่งเข้าไปอีกนะครับ วันที่ 13 ถึง 22 ธันวาคม 2568
10 วันเต็มๆค่ะ
10 วันเต็มๆครับ ในยุคสมัยที่คนมีสมาธิสั้นลงเรื่อยๆ มีสิ่งเร้าตลอดเวลา 10 วันนี่มันเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยนะ มันสวนกระแสมากๆ หรือว่านี่คือสิ่งที่คนรุ่นใหม่กำลังโหยหาจริง ๆ ครับ คือการตัดขาดจากโลกดิจิทัลแบบสิ้นเชิง
ดิฉันคิดว่ามีส่วนทั้งสองอย่างเลยนะหนึ่งคือมันสวนกระแสจริง ๆ ในโลกที่ทุกอย่างต้องการความเร็ว ความสั้น กระชับ การจัดกิจกรรมที่ต้องการความทุ่มเทและเวลาขนาดนี้ ถือว่ากล้าหาญมาก แต่ในขณะเดียวกัน มันก็อาจจะตอบสนองความต้องการลึกๆ ของคนรุ่นใหม่ ที่เริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าจากการเชื่อมต่อตลอดเวลา การได้ดิจิ t a ลดีท็อกซ์หรือตัดขาดจากโลกภายนอกเพื่อกลับมาอยู่กับตัวเองจริง ๆ 10 วัน อาจจะเป็นประสบการณ์ที่หรูหราและมีค่ามากกว่าการไปเที่ยวพักผ่อนเสียอีก
เป็นประสบการณ์ที่หรูหราผมชอบคำนี้จัง มันเปลี่ยนมุมมองไปเลย จากที่คิดว่าเป็นการฝึกฝนที่ลำบาก กลายเป็นการให้รางวัลกับตัวเอง
ใช่ค่ะ มันคือการลงทุนทางด้านจิตวิญญาณ การปฏิบัติธรรม 10 วันแบบเข้มข้น มันไม่ใช่แค่การไปนั่งสมาธิแล้วกลับบ้าน แต่มันคือกระบวนการที่อาจจะเปลี่ยนแปลงมุมมองการใช้ชีวิตของผู้เข้าร่วมไปเลยก็ได้ ซึ่งสำหรับนิสิตที่กำลังจะเรียนจบออกไปเผชิญโลกแห่งความเป็นจริง ประสบการณ์แบบนี้น่าจะมีคุณค่ามหาศาล
พอพูดถึงความเป็นทางการของโครงการ ผมก็ไปสะดุดตากับชื่อประธานในพิธีเปิดครับ ในประกาศระบุชัดเจนว่า คือพระเทพวิสุทธิเมธี ซึ่งเป็นถึงรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตของมหาวิทยาลัยเลยทีเดียว
การที่ผู้บริหารระดับสูงขนาดนี้ลงมาเป็นประธานเอง มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากค่ะ ว่านี่ไม่ใช่แค่โปรเจกต์ของนิสิตกลุ่มหนึ่ง หรือกิจกรรมระดับคณะ แต่เป็นโครงการที่มหาวิทยาลัยให้ความสำคัญและหนุนหลังอย่างเต็มที่ เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือและเพิ่มบารมีให้กับงานอย่างมาก
ผมเข้าใจในมุมนั้นเลยครับ แต่ขออนุญาตลองมองอีกมุมหนึ่งนะครับ ในฐานะคนนอก การที่ผู้หลักผู้ใหญ่ระดับสูง มาเป็นประธานในงานปฏิบัติธรรมแบบนี้ มันอาจจะทำให้นิสิตที่เข้าร่วมรู้สึกกดดัน แทนที่จะรู้สึกสงบหรือเป็นอิสระหรือเปล่าครับ เหมือนกลายเป็นงานที่เป็นทางการเกินไป จนอาจจะขัดกับเป้าหมายของการมาหาความสงบภายใน
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งของผู้จัดงานเลยนะ ที่จะต้องสร้างสมดุลระหว่างความเป็นทางการ ซึ่งจำเป็นในการแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของโครงการ กับการสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและเอื้อต่อการปฏิบัติ แต่ในวัฒนธรรมไทย การมีผู้ใหญ่มาให้เกียรติในพิธีเปิด มักจะถูกมองว่าเป็นการให้พร เป็นการเริ่มต้นที่เป็นมงคลมากกว่าจะสร้างความกดดันค่ะ พิธีการอาจจะเกิดขึ้นแค่ในช่วงแรก แต่หลังจากนั้นตลอด 10 วัน ก็จะเป็นช่วงเวลาของการปฏิบัติอย่างแท้จริง ซึ่งบรรยากาศก็จะเปลี่ยนไป
แล้วเรื่องสถานที่ล่ะครับ เขาก็เลือกจัดในพื้นที่ของตัวเองเลย คือที่วัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศที่วังน้อย ทำไมเขาถึงไม่ไปจัดที่วัดป่าดัง ๆ ที่มีชื่อเสียงด้านการปฏิบัติไปเลยล่ะครับ การเลือกจัดในพื้นที่มหาวิทยาลัยของตัวเอง มันบอกอะไรเราบ้าง
การเลือกสถานที่นี่บอกอะไรเราได้เยอะเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือเรื่องความสะดวกและความปลอดภัยในการบริหารจัดการ ทั้งเรื่องที่พัก อาหาร การเดินทางสำหรับนิสิต การควบคุมสภาพแวดล้อมทำได้ง่ายกว่าการไปจัดข้างนอกมาก แต่อีกนัยหนึ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น
คืออะไรครับ
คือการส่งสารว่าการปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องที่ต้องหลีกหนีจากชีวิตประจำวันเพื่อไปทำในป่าเขาเสมอไป แต่มันคือสิ่งที่สามารถบูรณาการให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตการศึกษาได้เลย การจัดในพื้นที่มหาวิทยาลัยเป็นการทลายกำแพง ระหว่างโลกแห่งการเรียนกับโลกแห่งการปฏิบัติ ให้เห็นว่าสองสิ่งนี้เป็นเรื่องเดียวกันได้ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ทันสมัยมาก
โอ้โห พอมองแบบนี้แล้วการเลือกสถานที่นี่มีความหมายขึ้นมาทันทีเลย และจากรายละเอียดโครงสร้างทั้งหมดที่เราคุยกันมา ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางมาถึงส่วนที่เป็นหัวใจของโพสต์นี้แล้วครับ นั่นคือวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ในประกาศเขียนเป็นตัวอักษรสีทองโดดเด่นมาเลยว่า เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ค่ะ และนี่คือมิติที่ยกระดับกิจกรรมนี้ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย จากกิจกรรมทางการศึกษาและศาสนาภายในมหาวิทยาลัย ให้กลายมาเป็นกิจกรรมที่มีความหมายในระดับชาติ
มันเปลี่ยนความหมายของทั้งโครงการไปเลยใช่ไหมครับ จากเดิมที่เป้าหมายหลักอาจจะเป็นการพัฒนาตนเองของนิสิตแต่ละคน พอมีวัตถุประสงค์นี้เข้ามา มันขยายเป้าหมายให้ใหญ่ขึ้นไปอีก
ใหญ่ขึ้นมากค่ะ เพราะมันเชื่อมโยงการกระทำส่วนบุคคล คือการปฏิบัติธรรม เข้ากับสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยจำนวนมาก วัฒนธรรมการอุทิศส่วนกุศล หรือการทำความดีเพื่อมอบให้แก่บุคคลที่เคารพรัก เป็นรากฐานที่ฝังลึกในสังคมไทยอยู่แล้ว การระบุวัตถุประสงค์นี้อย่างชัดเจนทำให้การเข้าร่วมโครงการของนิสิตไม่ได้เป็นไปเพื่อตัวเองเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูและความจงรักภักดีต่อสถาบันด้วย ซึ่งเป็นการเพิ่มแรงจูงใจ และคุณค่าทางจิตใจให้กับผู้ปฏิบัติอย่างมหาศาล
เป็นการผูกโยงที่ทรงพลังมากนะครับ แล้วโครงการนี้ก็ไม่ได้ปิดกั้นอยู่แค่คนในด้วย เพราะเขาใช้คำโปรยที่เปิดกว้างมากๆว่า ขอเชิญทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่งชัดเจนว่าเป็นการสื่อสารกับสาธารณชนโดยตรง
ใช่ค่ะ และวิธีการเปิดให้คนนอกมีส่วนร่วมก็น่าสนใจมาก เขานำเสนอทางเลือกที่ชัดเจน2ทาง ทางแรกคือมาร่วมกิจกรรมด้วยตัวเองเลย คือการร่วมตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 189 รูป
เราจะคุ้นกับเลข 9 รูป 88 รูป หรือเลขที่เกี่ยวกับพระชนมพรรษา แต่ 189 นี่ผมลองพยายามหาความหมายดูแล้วนะ แต่ก็ไม่เจอข้อมูลที่ชัดเจนเลย หรือว่ามันจะเป็นความหมายภายในอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ บางครั้งตัวเลขก็มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่รู้กันเป็นการภายใน แต่ถึงเราจะไม่รู้ความหมายที่แท้จริง การระบุตัวเลขที่เยอะและเจาะจงขนาดนี้ มันสร้างแรงดึงดูดได้ในตัวเองนะ มันให้ความรู้สึกว่าเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ เป็นมหากุศลที่หาโอกาสทำได้ไม่ง่ายนัก การตักบาตรพระสงฆ์เกือบ 200 รูปพร้อมกัน เป็นภาพที่ทรงพลังมาก และน่าจะดึงดูดให้คนอยากเดินทางไปร่วมงานได้ไม่น้อยเลย
จริงด้วยครับ แค่นึกภาพตามก็รู้สึกอิ่มบุญแล้ว นั่นคือทางเลือกแรกสำหรับคนที่สะดวกเดินทางไป ส่วนทางเลือกที่ 2สำหรับคนที่อยู่ไกลหรือไม่สะดวก ก็คือการสนับสนุนผ่านการบริจาค ซึ่งรายละเอียดตรงนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย
อย่างไรคะ
คือเขาให้รายละเอียดบัญชีธนาคารไว้ชัดเจน เป็นของธนาคารไทยธนาชาติ แต่ที่ผมสังเกตคือชื่อบัญชีครับ เขาระบุไว้ถึง 3 ชื่อ คือพระมหาพิสุทธิ์สิริเมธี หรือนายภัทรพลใจเย็น หรือพระรพินด้วงลอย การมี 3 ชื่อในบัญชีเดียว แถมยังมีทั้งชื่อพระและชื่อฆราวาสปนกันแบบนี้ ในแง่ของการบริหารจัดการและความโปร่งใส มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
ประเด็นนี้สะท้อนความรอบคอบในการจัดการยุคใหม่ได้ดีเลยค่ะ การมีหลายชื่อในบัญชีเดียว โดยเฉพาะการมีทั้งพระและฆราวาส เป็นเหมือนการคานอำนาจและตรวจสอบกันเองโดยอัตโนมัติทำให้เงินบริจาคไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนคนเดียว นอกจากนี้ในทางปฏิบัติ การมีชื่อฆราวาสอยู่ในบัญชี อาจจะช่วยให้การทำธุรกรรมบางอย่างสะดวกและคล่องตัวมากกว่าการใช้ชื่อพระภิกษุเพียงอย่างเดียว
อ๋อ มีเหตุผลในทางปฏิบัติด้วย และมันช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้บริจาคได้ไหมครับ
เด่นมากเลยค่ะ และสิ่งที่มาตอกย้ำความน่าเชื่อถือนี้ให้มากขึ้นไปอีกก็คือ การให้ข้อมูลติดต่อสอบถามที่ชัดเจนมาก คือให้เบอร์โทรศัพท์มือถือของพระมหาพิสุทธิ์สิริเมธีเอาไว้เลย แถมยังมีคำว่าด็อกเตอร์ต่อท้ายด้วย แสดงว่าเป็นพระนักวิชาการที่มีตัวตนตรวจสอบได้ การกล้าให้เบอร์ตรงแบบนี้ มันคือการแสดงความรับผิดชอบและความโปร่งใสอย่างที่สุด ใครมีคำถามสงสัยอยากตรวจสอบก็สามารถโทรไปคุยได้โดยตรงเลย ซึ่งมันสร้างความมั่นใจให้คนที่จะบริจาคได้แตกต่างจากการให้แค่เลขบัญชีลอยๆ เยอะมากค่ะ
ครบถ้วนและรอบคอบจริง ๆ ครับ ตั้งแต่ภาพรวมโครงการไปจนถึงรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ในการสื่อสาร โอเค งั้นเราลองมาปะติดปะต่อภาพทั้งหมดที่เราคุยกันมาอีกทีนะครับ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นแค่โพสต์ประกาศใน Facebook 1 โพสต์
ค่ะ
และทางธรรมเข้าด้วยกัน โครงการนี้มีผู้บริหารระดับสูงของมหาวิทยาลัยให้ความสำคัญ จัดในพื้นที่ของตัวเอง เพื่อเชื่อมโยงการปฏิบัติเข้ากับชีวิตการศึกษา และที่สำคัญที่สุด คือมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในการถวายเป็นพระราชกุศล ซึ่งเชื่อมโยงกิจกรรมนี้เข้ากับสถาบันหลักของชาติ และในขณะเดียวกัน โครงการนี้ก็ไม่ได้ปิดตัวเองอยู่แค่ภายใน แต่ยังใช้สื่อสมัยใหม่อย่าง Facebook ในการเปิดโอกาสให้คนทั่วไปได้เข้ามามีส่วนร่วมทำบุญ ผ่านวิธีการที่ชัดเจน และมีระบบการจัดการที่น่าเชื่อถือ ไม่น่าเชื่อว่าทั้งหมดนี้จะซ่อนอยู่ในประกาศแค่แผ่นเดียว
เป็นการสรุปที่เห็นภาพรวมความเชื่อมโยงทั้งหมดได้ดีมากค่ะ จะเห็นว่ากิจกรรมนี้มันมีหลายชั้น หลายมิติซ้อนกันอยู่จริงๆ ทั้งมิติของการศึกษา การปฏิบัติศาสนา การแสดงออกทางวัฒนธรรม และการมีส่วนร่วมของสังคม
ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดต่อนะครับ การที่เราได้เห็นสถาบันแบบดั้งเดิมอย่างมหาวิทยาลัยสงฆ์หันมาใช้เครื่องมือที่ทันสมัยมากๆ อย่าง Facebook ในการสื่อสารและระดมทุนสำหรับกิจกรรมที่เป็นแก่นดั้งเดิมแบบนี้ มันทำให้เราต้องตั้งคำถามเหมือนกันนะ
ใช่เลยค่ะ และนั่นคือสิ่งที่น่าจะชวนให้ไปคิดต่อกันหลังจากนี้ การใช้แพลตฟอร์มอย่าง Facebook ในการสื่อสารกิจกรรมทางศาสนาและการศึกษาแบบนี้กำลังเปลี่ยนแปลงวิธีที่สถาบันเหล่านี้มีปฏิสัมพันธ์กับสาธารณชนอย่างไร คำถามคือ สถาบันเหล่านี้กำลังใช้แพลตฟอร์มเป็นแค่โทรโข่งอันใหม่ที่เสียงดังขึ้น เพื่อประกาศสารแบบเดิมๆที่เคยทำมา หรือว่า
หรือว่า
หรือว่าตัวแพลตฟอร์มเองกำลังค่อยๆ เข้าไปเปลี่ยนรูปแบบและธรรมชาติของตัวกิจกรรมไปโดยที่เราไม่รู้ตัว การที่ต้องออกแบบโปสเตอร์ให้สวยงามสะดุดตา การต้องคิดแคปชั่นที่ดึงดูดคนให้หยุดอ่าน การสร้างช่องทางบริจาคออนไลน์ที่ง่ายแค่ปลายนิ้วคลิก สิ่งเหล่านี้กำลังส่งผลต่อแก่นแท้ของการปฏิบัติธรรมหรือการทำบุญในรูปแบบเดิมๆอย่างไรบ้าง มันทำให้เข้าถึงง่ายขึ้น แต่ในขณะเดียวกันมันอาจจะทำให้ฉาบฉวยขึ้นด้วยหรือเปล่า นี่เป็นคำถามใหญ่ที่ไม่มีคำตอบสำเร็จรูป แต่เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่งในยุคที่ทุกอย่างกำลังถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันค่ะ